สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนึ่งท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมัดม่วน Lifestyle นะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้ว เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณสองล้านดวงใจนะคะที่เข้ามา มาเล่าบรรยากาศงานที่ราชบุรีเมื่อวาน เป็นไงบ้างแม่แม่ได้เข้าไปชม น้องลีโอกันไหมคะ เมื่อวานมีปะแป้งมาด้วยนะคะ เป็นงานคู่ สุดปังเลยค่ะ เมื่อคืนนี้สุดยอดเลย เมื่อคืนมีใครดู มีมีใครดูบ้าง มาพูดคุยกันได้นะคะ เมื่อวานนี้คนเยอะแน่นด้วยค่ะ คอนเสิร์ตของสอนสุพรรณโชว์เนาะ พี่ใหญ่ก็น่ารักดูแลน้องเป็นอย่างดีเลยกลัวน้องจะตกเวทีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ สวัสดีค่ะสามล้านดวงใจนะคะ ก็ไลน์นี้ก็มาเล่าบรรยากาศงานเมื่อคืนที่ราชบุรีค่ะเนาะ น้องลีโอปังมากเมื่อคืนนี้แม่แม่หลั่งไหลมอบมาลัยเงินสดกัน ล้นหลามจริงๆค่ะ นะคะ ก่อนน้องลีโอขึ้นเวที วงดนตรีนี้เล่นกันมันแม่แม่ก็เต้นกันสนุกสนานเลย สวัสดีสามล้านดวงใจค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เมื่อวานรางวัลน้ำใจก็มีหลายอย่างนะคะ ก็จะมีมาลัยเงินสดมีร่มนะคะ มุงนี้โอ้โหอย่าง อย่าง เขาเรียกอะไรอะทำสูงมาก น่ารักค่ะน้องลีโอเมื่อวานนี้ปะแป้งก็ก็น่ารักนะคะ น้องปะแป้งขึ้นคนแรกแล้วก็ร้องเพลงก็หลายเพลงเพราะทุกเพลงเลยค่ะ น้องปะแป้งก็ทักทายแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับกัน น่ารักมากๆ คุยเก่งค่ะ น้องปะแป้งคุยเก่งสนุกด้วยมุกก็เยอะค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแม่ๆฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เดี๋ยวรอ เอฟ ซี นิดนึงเนาะเพิ่งจะสามคนเอง เป็นไงบ้างคะแม่แม่เมื่อวานได้ดูอะไรอ่าน้องลีโอไหมคะ งานเวทีที่ราชบุรีค่ะ สวัสดีแปดท่านนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อวานเป็นอีกหนึ่งงานที่ปังมากๆ เอฟ ซี แฟนคลับหลั่งไหลเข้ามากันเยอะจริงๆ เต็มลานเลยนะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ แต่คิดว่าแม่ๆหลายท่านคงดูแล้วแหละเนาะ แอดก็มาเล่าบรรยากาศอีกทีนึง เนี่ยค่ะ ก่อนที่น้องขึ้นเวที แม่แม่ เอฟ ซี หน้าเวทีนี้สนุกสนาน นะคะ เตรียมมาลัยน้ำใจกันเต็มไปหมดเลย น้องลีโอก็ทักทายแม่ๆตอน ตอน ตอนร้องไปด้วยทักทายแม่ๆไปด้วยน่ารักไม่ไหว นะคะ เนี่ยช่วงที่ปะแป้งน้องปะแป้งขึ้นเวที ร้องเพราะจริงๆเลยค่ะเมื่อวานนี้ มีใครเข้าไปดูมั่งไหมเมื่อวานนี้ ถ้าแม่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปชมก็เข้าไปชมย้อนหลังนะคะ เข้าไปชมย้อนหลังกันได้เมื่อวานนี้นะคะ ที่เพจน้องลีโอไมหมดนี่นะคะ จะมีสองไลฟ์ ไลฟ์แรกก็จะเป็นของน้องปะแป้ง แต่ไลฟ์ที่สองก็จะเป็นของน้องลีโอเลยนะคะ แล้วก็ช่วงท้ายๆก็ร้องคู่กับน้องปะแป้งค่ะ พี่ใหญ่ก็น่ารักนะคะ ดูแลน้องเป็นอย่างดี กลัวน้องจะตกเวทีก็ช่วยกันดึงนะคะ <laughs> น่ารักมากค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นภาพนี้แล้วชื่นใจนะคะ มาลัยเต็มล้นคอเลยแม่ๆ เข้ามาแล้วกดไลค์ให้แอดด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ
หกสิบอ่ะ ขอใครจะเชื่อ
เนี่ยค่ะ น่ารักมาก เห็นไหมคะ
จัดให้ตามคำขอแล้วนะ จะมีแบงค์แดงๆมาให้หรือเปล่าเนาะ
ไม่ใช่แต่แบงค์แดงอย่างเดียวมีแบงค์ม่วงด้วย
นะฮะ โอ้โหขอบคุณครับอันนี้กำไรนะฮะขอบคุณครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับแม่ขวัญอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วนะครับขอบคุณครับผมแม่ใจปั้มจริงๆนะคนนี้น่ารักอันนี้แม่ต้อยโอ้โหคนเดียวแต่หลายคนมากนะให้มาเนี่ยใครอีกนะฮะแม่ต้อยโอ้โหขอบคุณครับน้ำพริกกากหมูเบื่อยังไม่เบื่อหรอกแม่แต่ถ้ากินเยอะกว่านี้เดี๋ยวผมจะอ้วนเอานะนะวันนี้ไม่มีเรื่องฟ้องแต่มีเรื่องสารภาพอ่ะว่ามาสารภาพให้คนทั้งงานเนี่ยรู้
สารภาพต้องดังทั่ววัดเลยนะ
นี่ครับผมให้ไม้แล้วอ่ะแม่ตามสบายเลยฮะ
สารภาพว่าแม่ทุกคนนะ รักน้องลีโอ มากที่สุดในสามโลกสามจักรวาลสามปัตตภีเลยค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดเลย <laughs> ชื่นใจเลยได้ยินเสียงคำนี้
ปากหวานอย่างนี้
เออ
รอคำตอบโอ้โหแม่แม่สารภาพมาอย่างนี้ผมก็ต้องสารภาพกลับสิครับ
<laughs> ความน่ารักลูกชายเป็นไง
รอฟังด้วย
สุด ๆ
แม่ผมจะบอกอย่างนี้ครับทุกคนที่อยู่ที่งานที่นี่นะฮะบอกเลยว่ารักทุกคนฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะถ้าไม่มีทุกๆท่านในวันนี้นะครับบอกเลยว่าก็จะไม่มีงานนี้ครับมาแนวนาบ้านนี่กันไม่ได้
แต่มันเป็นเรื่องจริง
อ่ะ
แต่มันเป็นเรื่องจริงที่
อะไรนะรักแค่ไหนรักเท่าจักรวาล
นี่ โอ้โฮ ลูกชายนี้
แหมถูกใจนะอะไรนะเมื่อกี้สามสิบยังแจ๋วห้าสิบผมว่าห้าสิบเลยพอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบๆเท่าไหร่นะน้องอายุห้าสิบห้าสิบทำไมยังสวยโอเคนะหกสิบอ่ะขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว
เท่าไหร่อ่ะ
เอ้าหกสิบยังแจ๋วแจ๋วแท้จนน่าเชื่อ ยังห้าอีกห้าสิบอีกเหรอฮะหกสิบอะไรฮะวันเกิดแม่โอ้โหวันนี้หลายเหตุการณ์มากๆครับอ่ะ Happy birthday to you Happy birthday
<laughs> น่ารักไหมคะแม่แม่
Happy birthday Happy birthday
แม่ขออะไรลูกชายจัดให้
พร้อมกันนะ
น่ารักมาก
Happy birthday to
เย้ นี่แหละค่ะความน่ารักของลูกชาย
สุขสันต์วันเกิดนะแม่นะ ครับผมอ่ะมีใครเกิดอีกไหมฮะวันนี้
<laughs> สวัสดีค่ะ
นะฮะ
สิบเอ็ด ล้านดวงใจนะคะ
ขอบคุณครับผม
งานที่ราชบุรีค่ะแม่แม่
มาฟังเพลงต่อไปกันเลยนะครับผมเพลงนี้นะฮะอยากเต้นเหรอครับอดใจแป๊บแป๊บนึงแม่เดี๋ยวจบบทเพลงนี้เดี๋ยวให้เต้นแน่นอนครับเพลงนี้เลยครับช่วยบอกล่วงหน้าถ้าไม่รัก
เนี่ยค่ะ
อะไรฮะมีรูปด้วย
เนี่ยค่ะ ความน่ารักของลูกชายเมื่อวานนี้ แม่แม่ก็มีรูปนะคะ ก็คือทำ ทำรูปให้ด้วยนะคะ ใส่กรอบเรียบร้อยเลยค่ะ น่ารักมากๆ เนี่ยค่ะ มงก็สวยนะแม่แม่สนุกมากๆเมื่อคืนนี้ แม่แม่ท่านใดยังไม่ได้เข้าไปชมเข้าไปที่เพจน้องลีโอไมหมุดนี่นะคะ มีสองไลฟ์นะคะ ไลฟ์แรกก็จะเป็นของไลฟ์ปะแป้ง ไลฟ์ที่สองก็จะเป็นของน้องลีโอล้วนๆเลย แล้วก็มีช่วงท้ายที่ร้องเพลงคู่ค่ะ สนุกมากๆเมื่อวานนี้ ถ้าใครที่ไปหน้าเวทีก็จะอีก feel หนึ่งนะคะ สนุกเลย ส่วนแม่ๆที่อยู่ในไลฟ์สดเมื่อวานก็คนเข้าเยอะอยู่นะคะ แอดเข้าไปดูอยู่ คนเข้าไปดูเยอะมากเลย เนี่ยค่ะ ช่วงร้องเพลงก็ทักทาย เห็นไหมคะ รับรางวัลน้ำใจกันอย่างต่อเนื่องนี่ เห็นไหมคะ รับลม น่ารักสุดๆเลยค่ะ ปังมากค่ะเมื่อวานนี้ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับลูกชายด้วยนะคะ ที่มีแม่ๆคอยเมตตาให้ความรัก ยังคงเหนียวแน่นตลอด ความน่ารักลูกชายมีเสมอ เนี่ยค่ะ ร้องไปด้วย ถือร่มไปด้วย สวยงาม มีแม่ๆบางท่านนะคะ เข้าเพจของน้องลีโอไม่เป็น มีใครเข้าเพจน้องลีโอไม่เป็นไหมคะ เม้นมาบอกแอดนิดนึง เดี๋ยวจะแนะนำเข้าไปยังไง มีใครเข้าเพจน้องลีโอไม่เป็นไหมคะ ถ้าแม่แม่ท่านใดที่เข้าเพจน้องลีโอไม่เป็นก็ฝากใครก็ได้ลูกหลานช่วยเข้าให้นะคะ เพราะว่าเวลาที่มีคอนเสิร์ต เพจน้องลีโอก็จะมีการไลฟ์สด แม่แม่เข้าไม่เป็นก็มันก็จะเสียโอกาสตรงนี้ไง ใช่ไหมคะ คือทางทางไลฟ์สดทาง YouTube แอดไม่แน่ใจว่ามีใครไลฟ์หรือเปล่าเนาะ แต่ถ้าแอดไลฟ์ก็คงไม่สามารถไลฟ์แบบเสียงเพลงได้ เพราะว่ามันมันติด ก็อาจจะได้เฉพาะตอนช่วงคุยแค่นั้นเองนะคะแม่แม่ เนี่ยค่ะประมาณนี้นะ เมื่อวานนี้สนุกมากๆเลย แอดดูจนจบค่ะ ระบบแสงสีเสียง สอนสุพรรณโชว์นี้สุดๆเลย เพราะมาก ขอบคุณมากๆนะคะ สิบเก้า ล้านดวงใจที่เข้ามาให้กำลังใจ ฝากกดไลค์ให้แอดด้วยนะคะ ถ้าเจอแอดไลค์ก็เข้ามาให้กำลังใจนิดนึง ถ้ามีข่าวสารอะไรแอดก็จะได้แจ้งเนาะ แจ้งตรงนี้ก็ได้หรือจะทำคลิป แต่ถ้าไลฟ์สดมันก็จะไว แต่ถ้าทำคลิปมันต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงจะทำคลิปเสร็จ แต่ถ้าไลฟ์สดอย่างเงี้ย คือถ้าเราเรารู้ข่าวปุ๊บเราแจ้งเลย แม่ๆก็จะได้รับทราบไว นะ ฝากกดไลค์กดให้กำลังใจแอดนิดนึงนะคะ อืม น่ารัก น่ารักไม่ไหว เป็นไง ปังมาก เราไม่ได้ฟังเสียงเพลงเห็นรูปลูกชายก็ชื่นใจแล้วเห็นไหมคะ แน่ <laughs> โอเค นะ นี่มันจบแล้วมั้ง เดี๋ยวนะ ยังยังยัง เสียดายนะ แอดไม่สามารถเปิดเพลงให้แม่ๆได้ฟังเนาะ อืม อย่าว่ากันนะคะ ก็ทำเท่าที่ทำได้แหละแม่ๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเปิดช่วงที่ลูกชายคุยกันบ้างเนาะ
ถ้าถูกใจขอเสียงดังๆหน่อยครับ รู้เลยว่าถูกใจ แต่เพลงต่อไปนี้จะถูกใจยิ่งกว่าครับ ถ้าทุกคน ทำอะไรดี ทำอะไรดี อะไรฮะ เมื่อกี้หัวใจเผลอ แม่ ถ้าผมตอบไม่ใช่แม่เชื่อไหม โอ้ งั้นก็ต้องจัดให้ตามคำขอแล้วล่ะครับ หัวใจเผลอจ้ะ
เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะแม่แม่
เมื่อกี้ถูกใจกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าถูกใจขอเสียงดังๆหน่อยครับ
โอเคนะ แม่แม่ก็เข้าไปดูใน ถ้าแม่แม่ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปดู ถ้าสมมุติเข้าไม่เป็นก็ฝากลูกฝากหลานเนาะ ให้เขาช่วยนะคะ จะได้รับชมไลฟ์สดของน้องลีโอกันนะคะ ช่วงที่ลูกชาย ลงจากเวทีก็ได้โพสต์ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะ ทางไลฟ์สดแล้วก็เนี่ยนะ เนี่ยค่ะ ลูกชายบอกว่าราชบุรีก็ปังปังนะ ปังปังนะ ขอบคุณเจ้าภาพ ขอบคุณวงดนตรี พี่แขกสอนสุพรรณ ขอบคุณทุกการ support ขอบคุณกัลยาณมิตร ขอให้ถึงบ้านปลอดภัยทุกคนนะครับ แฮชแท็กวงดนตรีสิริโชคกล้วยแขกสอนสุพรรณ แฮชแท็กยุ้งข้าวเรคคอร์ด แฮชแท็กขอบคุณพี่ปะแป้ง พี่ พี่ปอพี่วิด้วยนะคะ น่ารัก โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะ เดี๋ยวไว้เจอกันไลฟ์หน้าค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเจอแอดเข้ามาไลฟ์ก็เข้ามาให้กำลังใจแอดด้วยนะคะ บ๊ายบาย